All New D-Max เครื่อง สองพันห้า เปลี่ยนปั๊มบน อันนี้เป็น All New D-Max เครื่อง สองพันห้า นะคะ รถปีอะไรนะคะลูกค้า
สองพันสิบสี่
เปิดประตูเลยค่ะ อาการก่อนมา
ก็แข็ง แข็งแล้วก็คลัตช์จม ไม่มีแรงลื่น
รถไม่มีกำลังคลัตช์ลื่นใช่ไหม
ใช่ ไม่มีกำลัง
แล้วก็เห็นบอกว่ามีเสียงดังด้วย
ใช่ใช่ใช่เสียงดัง
ดังแบบไหนนะคะ ตอนแรกอะเหยียบแล้วดังเหรอ
เสียง เสียงเวลาออกตัวเนี่ยมันจะเป็นอี๊ดเหมือนสายพาน แต่ว่ามันมันดังมาจาก ห้องคลัตช์
อืม
เวลาเข้าเกียร์ ยกคลัตช์อะไร ก็หลายอาการเลย
เดี๋ยวเรามาดูหลังยกกันนะคะ อันนี้ยกเสร็จแล้ว ความนิ่มเป็นไงบ้างคะ
นิ่มนิ่มเลยนะนิ่ม
นิ่มเลยใช่ไหม
ใช่ครับนิ่ม
มีเสียงดังไหมไหนลองเหยียบหน่อย พี่เอามือออกก่อน ดึงเบรกมือไว้เลย โอเค แป๊บนึงนะ รถมา เหยียบแช่ไว้ เหยียบแช่ไว้เลยค่ะ ปล่อยค่ะพี่ เหยียบค่ะ ปล่อยค่ะ ไม่ดังแล้วนะ ไหนลองเหยียบคลัตช์แล้วเข้าดูทุกเกียร์เลยว่าเข้าเกียร์ง่ายไหม ปิดประตูเดินหน้าถอยหลังเลยค่ะ เข้าเกียร์ง่ายนะ ถอยหลังมาค่ะพี่ สั่นไหม มีนิดนึง
ตาม แบบรถเรา
อ่า มีนิดนึงนะ โอเค เพราะเป็นผ้าผสมนะคะ มันจะมีนิดนึง ถ้าไม่สั่นมันก็ไม่จับคลัตช์มันจะลื่น
เมื่อก่อน
สั่นแรงกว่านี้ใช่ไหมก่อนมา ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว เดี๋ยวลูกค้าไปลองสักรอบไหม วนวนซ้ายค่ะ ดูว่ามันลื่นไหม เป็นยังไงบ้าง หายลื่นหรือยังคะ หายลื่นแล้วใช่ไหม โอเคค่ะ จบงาน ดีแม็ก นะคะ